สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับพรีวิวก่อนเกมในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันที่สามนะครับนะที่เตะกันมาสองวันแล้วนะครับยูโรถือว่ายิงกันถล่มทลายหลายคู่เลยนะครับเรียกว่าทุกๆคู่เนี่ยมีสกอร์กันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นสเปนเยอรมันหรือว่าอิตาลีนะครับขั้นต่ำเนี่ยรวมๆกันสามลูกต้องมีนะครับในลูก <coughs> ในรอบที่ผ่านๆมานะครับ วันนี้ก็ต่อเนื่องนะครับพรีวิวเน้นๆสองยักษ์ใหญ่นะครับเนเธอร์แลนด์คู่หัววันแล้วก็ทีมชาติอังกฤษขวัญใจมหาชนนะครับโดยอาจจะมีแถมช่วงท้ายด้วยนะครับเดนมาร์กกับสโลวีเนียเล็กน้อยนะครับโดยวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มมาที่คู่หัววันกันก่อนสองทุ่มนะครับ โปแลนด์เจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับวันนี้เนี่ยก็ ถือว่าในแง่ของความพร้อมนะครับเริ่มมาที่ฝั่งอัศวินสีส้มกันก่อนถือว่าทางโรนันคูแมนคูมันนะครับก็ถือว่ามีปัญหาในการก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็คือผู้เล่นบาดเจ็บนะครับนั่นก็คือเทิร์นคูปไมเนอร์แล้วก็แฟรงกี้เดยองนะครับเป็นสองกองกลางที่ต้องบอกว่าทำให้ <coughs> squad ขุมกำลังในเชิงลึกนะของเนเธอร์แลนด์ดูจะ ขาดตรงนี้ไปพอสมควรเลยนะครับโดยคนที่เรียกมาแทนเนี่ยก็ไม่ใช่กองกลางด้วยแต่เป็นทางแบ็กซ้ายอย่างเอียนแมสเซนแล้วก็ข้างหน้าอย่างทางโจชัวเซิร์กซี่เนี่ยที่ติดเข้ามาแทนนะครับซึ่งถือว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะครับเหมือนกับแท็กติกเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนวิธีการไปไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับการขาด ตรงกลางอะไรไปแบบนี้นะครับโดยในวันนี้นะครับ ในส่วนของสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดการกันนะครับก็คิดว่าเจอกับทีมโปแลนด์เนี่ยถือว่าทางเนเธอร์แลนด์ก็เป็นต่ออยู่นะครับทำให้คิดว่าไม่น่าจะมาในระบบหลังสามแน่ๆนะครับจากที่ WhoScored คาดการเอาไว้น่าจะเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มากกว่านะครับโดยประตูเนี่ยก็จากที่ให้สัมภาษณ์น่าจะเป็นบาร์ตแฟร์บรุกเคนนะครับที่ได้ออกสตาร์ทก่อนทางมาร์คเฟลเคนของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนกองหลังสี่คนเนี่ยก็เฟอร์กิลฟันไดนะครับยืนพื้นในคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับส่วนคู่ขาเนี่ยก็ยัง ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าจะเป็นใครโดยในไลฟ์สกอร์เนี่ยก็คาดว่าจะเป็นสเตฟานเดอร์ฟรายนะครับแล้วก็อีกหลายๆสำนักก็คิดว่าจะเป็นเดอร์ฟรายเช่นกันนะครับแต่ถ้าจะเป็นตัวสอดแทรกได้เนี่ยก็มีหลายคนเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลุชชาเรโอเกียทรุยดานะครับจากทางเฟเยนูร์ดนะครับหรือว่ามิกกี้ฟันเดอร์เฟนกองหลังจากทอตแนมฮอสเปอร์ก็เช่นกันนะครับแต่คิดว่า น่าจะเลือกความเก่าของเดอร์ฟรายนะครับในมุมผมก็คิดเช่นนั้นเช่นกันในการออกสตาร์ทเกมแรกก่อนนะครับส่วนแบ็กซ้ายนาธานาเก้น่าจะยืนพื้นค่อนข้างชัวร์นะครับส่วนทางขวาเนี่ย ก็ มีเบียดกันสองคนนะครับคือเดนเซลดัมฟรีหรือเจเรมี่ฟริมปงนะครับแต่ เราก็ได้เห็นกันมาแล้วนะครับกับทีมชาติสเปนเมื่อวันนี้แบ็กจากเลเวอร์คูเซ่นที่เป็นในระบบหลังสามก็ไม่สามารถเบียดทางมาร์คคูคูเรย่าได้นะครับเหมือนกับสเปนนะก็ไม่ได้เลือกกิมันโดในการออกสตาร์ทก่อนวันนี้เนี่ย <coughs> ทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมว่าสถานการณ์ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับพวกเขาก็น่าจะเลือกเดนเซลดัมฟรีสก่อนนะครับจากหลายๆสำนักที่คาดการณ์กันโดยฟริมปงเนี่ยก็จากอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนไม่ได้จะยืนแบ็คขวาด้วยแต่เป็นปีกขวานะครับซึ่งน่าสนใจ เลยนะครับว่าถ้าสมมติลงมาในแง่ของการแก้เกมเนี่ยจะลงมาตรงไหนนะครับหรือว่าเกมหน้าถัดไปเนี่ยอาจจะลง เป็นปีกเลยก็เป็นได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยดัมฟี่เนี่ยคือออกสตาร์ททางขวาก่อนแน่ๆนะครับ <coughs> ส่วนตรงกลางเนี่ย ก็สามคนนะครับ ขาดเดยยองขาดคูปไมเนอร์ไปนะครับคนที่ขึ้นมารับตำแหน่งเนี่ยก็จะมีเจอร์ดี้ชาวเทนนะครับกลางจาก พี เอส วี เป็นกองกลางเบอร์หกปลายปักหนึ่งคนนะครับแล้วก็ขนาบข้างด้วยทิจานี่ไรเดอร์กับทางโจอี้เวียแมนนะครับไรเดอร์เนี่ยถือว่าถ้าไม่มี เนยยองหรือคูปไมเนอร์อยู่แล้วเนี่ยความจริงก่อนทัวร์นาเมนต์ก็คาดว่าจะเป็นตัวจริงอยู่แล้วเนื่องจากว่าฟอร์มที่ค่อนข้างดีกับ เอ ซี มิลานในปีนี้นะครับส่วนทางโจอี้เวียแมนเนี่ยถือว่า เขาบอกว่าเขาบอกกันว่าเป็นคนที่ น่าจับตามองนะครับในลีกฮอลแลนด์จากทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนเช่นกันนะครับ ก็มาดูกันว่าเขาจะสามารถแจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์นี้ได้หรือไม่นะครับ ส่วนในสามประสานเกมรุกนะครับกักโปกับเดอปายนะคือตัวยืนพื้นอยู่แล้วในชุดนี้นะครับส่วนตำแหน่งเนี่ย ก็ จากอุ่นเครื่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือใช้เจเรมี่ฟิมปงนะครับสลับกับชาวีซิมอนซึ่งส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นชาวีซิมอนนะครับที่น่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนยะในทางปีกขวาไปในเกมวันนี้นะครับเป็นแบบมิดสไตล์ มิดฟิลด์เชิงรุกนะครับที่เล่น invert ตัดยิงด้วยซ้ายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นโฉมประมาณปีนี้ไปนะครับส่วนทางโปแลนด์เนี่ย ถ้าพูดถึงฝั่งพวกเขาเนี่ยก็ข่าวร้ายที่เรียกได้ว่าหนักมากๆก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเจ็บไม่สามารถลงเกมวันนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับทำให้เนี่ยอาวุธหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเลวานเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ถ้าว่ากันตรงๆคือดีที่สุดของโปแลนด์ squad นี้แล้วก็ว่าได้นะครับส่วนที่ต้องเช็คฟิตอีกสองคนก็คือพาเวลดาวิโดวิชนะครับกองหลังตัวสำคัญคนหนึ่งแล้วก็คาโรสวีเดสกี้นะครับอีกหนึ่งกองหน้าที่ต้องบอกว่าเป็นตัวรองจากเลวานนะครับก็หายไปต้องรอเช็คฟิตเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าการจัดทัพเนี่ยค่อนข้างที่จะดูยวบกว่าทางเนเธอร์แลนด์พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าทรัพยากรในประเทศเขาก็ไม่ได้มีมากมายอะไรอยู่แล้วนะครับก็คาดการณ์กันว่าจะเล่นหลังสามเอาหลังให้แน่นไว้ก่อนแล้วเน้นเกมสวนกลับนะครับโดยประตูก็น่าจะโวเชเชสนี่นะครับกองหลังถ้าทุกไม่มีปัญหาของพาเวลดาวิโดวิชก็จะยืนปักตรงกลางนะครับขนาบข้างด้วยเจคอบคิวิออกับทางแยนเมนเดเรกทางวิงแบ็กฝั่งซ้ายนิโคล่าซาเลปกี้วิงแบ็กฝั่งขวาเปียมิสลาฟฟังคอฟสกี้นะครับส่วนกลางสามคนเนี่ยก็จะมีเจคอบโมเดอร์นะครับปีตอซิลินสกี้แล้วก็บาตอสลิสนะครับก็น่าจะยืนกันแน่นอนสามคนนะครับส่วนหน้าสองคนเนี่ยก็จะมีคริสตอฟเปียนเต็กนะครับกองหน้าที่เคยขึ้นมาดังเมื่อย้อนไป สี่ห้า ปีก่อนกับเจนัวแล้วก็เอซีมิลานนะครับตอนนี้ก็ระหกระเหินไปไกลแล้วนะครับถ้า เนี่ยไปอยู่ตุรกีอิสตันบูลแล้วนะครับคู่กับทางคาโรสวีเดอร์สกี้นะครับถ้าไม่มีถ้าสมมติเช็คฟิตผ่านก็จะออกมาเป็นโฉมประมาณนี้ไปนะครับคาดการณ์ผลการแข่งขันสำหรับคู่นี้นะครับผมคิดว่า ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับค่อนข้างที่จะเกมรุกดูน่าลุ้นมากกว่านะครับชาวิซิมอนเนี่ยผมว่าจะเป็นทีเด็ดในเกมพวกเขาเลยนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยกักโปกับเดปายต้องดูวันเอานะครับว่าวันไหนมาคมหรือไม่เนี่ยผมว่า เป็นตัวตัดสินเกมอีกหนึ่ง อีกหนึ่งจุดเลยสำหรับทางเนเธอร์แลนด์ในวันนี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะเบียดชนะโปแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่า น่าจะเอาตัวรอดไปได้ในแง่เกมรุกนะครับเกมรับโปแลนด์เนี่ยก็ ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรด้วยนะครับก็ให้เป็นประมาณนี้ไปสำหรับคู่แรกนะครับส่วนหนึ่งคู่ที่น่าสนใจก็อังกฤษนะครับขวัญใจมหาชนเจอกับเซอร์เบียนะครับ ก็ สำหรับเซอร์เบียนะครับก็จะบอกว่าพวกเขาเนี่ยเล่นในยูโรหรือว่าบอลทัวร์นาเมนต์อื่นๆนะเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยพวกเขามักจะมีผลงานไม่ค่อยดีนักนะครับแบบว่าตัวผู้เล่นเนี่ยชื่อชั้นเขาดูดีนะครับแต่แบบเวลาเล่นแล้วเนี่ยมักจะยืนระยะอะไรต่างๆเนี่ยได้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางทีมชาติอังกฤษนะ ก็ ถือว่าด้วยขุมกำลังเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมเต็งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในแง่ของความลงตัวเนี่ยเกมอุ่นเครื่องล่าสุดก็เพิ่งช็อกมานะครับแพ้ไอซ์แลนด์ก็ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าในเกมวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับในแง่สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยอังกฤษนี่ก็ดูจะเดาทางค่อนข้างง่ายเลยนะครับว่าจะจัดมาเป็นอย่างไรในสิบเอ็ดตัวเนี่ยค่อนข้างชัวร์ไปแล้วสิบตำแหน่งนะครับไม่ชัวร์คือตำแหน่งตรงกลางคู่เดคเคนไลท์เนี่ยแหละครับว่าจะเป็นใครโดยประตูก็พิกฟอร์ดนะครับกองหลังสี่คนมาร์เกฮีน่าจะคู่จอห์นสโตนแล้วก็ซ้ายเคียร์แนน ทริปเปียร์ขวาคายวอลเกอร์ ก็อาจจะมีเปลี่ยนได้ก็คือลุคชอนะครับในเกมแต่ก็ผมว่าค่อนข้างห่างไกลโอกาสกลับมาในเกมวันนี้ก็น่าจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าน่ามีโอกาสกลับมาได้ก็น่าจะเป็นเกมหน้าหรือว่าในรอบน็อกเอาท์อะไรอย่างงี้มากกว่าลุคชอนะครับส่วนกลางเนี่ยก็เดคเคนไรท์ คาดการณ์กันว่าอเล็กซานเดอร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยจะได้ออกสตาร์ทก่อนคอบบี้ไมนูในเกมวันนี้จากหลายๆสำนักนะครับส่วนทางจูดเบลลิงแฮมเป็นกลางรุกนะครับปีกซ้ายโฟเดนปีกขวาซาก้าหน้าเป้าแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนเซอร์เบีย ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ <coughs> หรือจะเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ก็ได้นะครับถ้าดูจาก WhoScored เนี่ยจะมีตัวที่ผกผันได้หนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือจะเลือกเป็นแผนหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่นะครับก็ถ้าแบบอยากซื้อเกมรับมากหน่อยเนี่ยก็เอาเนมันยากุยเดลนะครับลงแล้วก็ drop กองหน้าออกไปคนหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะเอาเกมรุกมากๆหน่อยก็คือเอามิโตวิชคู่วาลาโฮวิชไปเลยนะครับแล้วก็ drop ทางเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชเป็นกองกลางแทนนะครับ ก็ที่คาดนะครับประตูก็วันยามิเลนโควิชซาวิชนะครับกองหลังนิโคล่าเวลโควิชกับสตีฮันยาปาโปลวิชยืนแล้วมีนิโคล่ามิเลนโควิชอีกคนหนึ่งนะครับเป็นหลังสามคนส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายฟิลิปคอสติกวิงแบ็กฝั่งขวาอันเดรียซิปโควิชกองกลางสองคนนะครับก็เนมันยากุยเดลกับซาซาลูกิตแล้วก็กลางรุก ดูซานทาดิตนะครับ กับทางไซเกมิเลนโควิชสนับสนุนกองหน้าหนึ่งคนอย่างดูอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับก็อย่างที่บอกไปถ้าจะเน้นรุกหน่อยก็วลาโฮวิชลงแทนกุยเดลนะครับ คาดการณ์คู่นี้นะครับผมคิดว่าทีมชาติอังกฤษเอาตัวรอดได้นะครับโดยผมก็ยังเชื่อว่าเซอร์เบียน่าจะยังคงต่อเนื่องในแง่ของความไม่สม่ำเสมอในการแบบยืนระยะให้อยู่ได้ต่อไปนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นน่ะก็ดูโครงเดิมมาจาก ชุดฟุตบอลโลกที่อยู่กลุ่มเดียวกับบราซิลแล้วผมก็จำไม่ผิดผมก็มีโอกาสได้ดูอยู่นะครับก็คือมาเสียช่วงท้ายเกมอะไรเงี้ยค่อนข้างพอสมควรอยู่นะครับ เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยอังกฤษแม้ว่าอาจจะดูยังไม่ลงตัวในแผงตรงกลางสักเท่าไหร่แต่น่าจะเอาชนะไปได้ส่วนตัวผมคิดว่าอังกฤษอาจจะยังไม่ top form ในเกมวันนี้นะครับเลยให้ไปที่สกอร์ หนึ่งศูนย์ แบบชนะเฉือนๆไปก่อนนะครับแต่โอกาสจะมีสกอร์ถล่มทลายไหมผมว่าก็มีเช่นกันนะครับในวันนี้ถ้า สมมุติว่าผู้เล่นอย่าง โฟเดนซาก้าหรือว่าอะไรเบลลิงแฮมเนี่ยมีลูกเสกหรือว่าทีเด็ดอะไรเงี้ยผมว่ามีโอกาสที่จะยิงเกินหนึ่งลูกได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในแง่การบาดเจ็บผู้เล่นวันนี้เนี่ยถ้า พูดถึงเซอร์เบียเนี่ยคือไม่มีนะครับแต่ทางอังกฤษเนี่ยอาจจะต้องเช็คฟิตซาก้าหน่อยสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอุ่นเครื่องเนี่ยคือซาก้าก็เจ็บช่วงท้ายฤดูกาลกับอาร์เซนอลมาส่วนจอห์นสโตนเนี่ยก็เช่นกันสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับที่อาจจะต้องเช็คฟิตส่วนชอเนี่ยเกมนี้น่าจะไม่ไหวนะครับเป็นประมาณนี้ไปส่วนแถมอีกคู่หนึ่งสุดท้ายนะครับใน ก่อนจากลาไปก็ เดนมาร์กกับสโลวีเนียนะครับ ผมคิดว่าคู่นี้เนี่ย <coughs> เดนมาร์กน่าจะเชือดนิ่ม สองศูนย์ นะครับ เพราะว่าขุมกำลังเนี่ยของสโลวีเนียเนี่ยถ้าเอาดาราจริงๆก็สักสองคนนะครับคือแยนโอบลักประตูแล้วก็เบนจามินเซโก้กองหน้านะครับ ถือว่ามันในภาพรวมแล้วเนี่ยขุมกำลังก็ถ้าเทียบกับเดนมาร์กเนี่ยตัวผู้เล่นคลาสอะไรต่างๆดีกว่าเยอะเลยนะครับ แบบประตูใช่ไหมเคิลอย่างเงี้ยนะครับหลังโยคีแมนเดอร์เซนของพาเลตอันเดสคริสเซนของบาร์เซโลนาตรงกลางเนี่ยลงตัวพอสมมากๆเลยนะครับมีฮอยเบียร์ดิกเซนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เดลันนี่ตัดเกมโดยหน้าคู่เนี่ยฮอยลุนก็ขึ้นมาใหม่นะครับในเดนมาร์กชุดนี้ก็น่าจะดีกว่าการจบสกอร์ในชุดบอลโลกแน่ๆนะครับผมเลยคิดว่าเดนมาร์กน่าจะชนะไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับ น่าจะมีอีริกเซนแอสซิสต์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีแน่ๆนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปในการคุยหลังเกมขออภัยนะครับคุยก่อนเกมนะครับเดี๋ยวมาเจอกันได้คุยหลังเกมนะครับเนเธอร์แลนด์คู่หัวค่ำสองทุ่มแล้วก็อังกฤษคู่ตีสองนะครับก็ขอจบการพรีวิวไว้คร่าวๆที่ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ